สวัสดีค่ะ สบายดีเอฟ
มาทำอะไรป้า
ซี เอาเอามาทำอะไร นั่นนั่นนั่นถูกไหมนั่นอยู่นั่น ตัวเลขอยู่นี่ถูกไหม
มาทำอะไร
มาไหว้ปู่ เนี่ย ถูกไหมเนี่ย ตัวเลขอยู่นี่ถูกไหมฮะอะชิว
ใครตอบถูก
<laughs> ฮะ
ใครตอบถูก
คันออกถูก ว่ายังไงนะ
ใครตอบถูก
ถูก ใคร
ใช่ใครตอบถูก
ใครตอบถูก แล้วแล้วใครจะตอบถูกคะครับ ถูกไหมน่ะตัวเลขนะเลขนั้น เอา
ไม่อยากกิน
ฮะอ๋อเดี๋ยวให้กินครับ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าถามก่อนมานี่แล้วแล้ว <laughs> ปอเปียะ
มันคืออะไรป่ะ
เออป้าจุดธูปไง
ไหว้พระ
ไหว้พระ เออไหว้ปู่ อืม นี่ค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้วันดีวันที่ยี่สิบเก้าวันพุธเนาะค่ะเช้าวันพุธ
แดงนั่นน่ะ ป้ามันมีสีแดงๆอันเนี้ย
อะไรครับ
อยู่ตามพื้นน่ะ
อ๋อ แสงโทรศัพท์ป้า นี่ค่ะปอเปี๊ยะจะไปไหน
อืม
แย่
พอไม่อยากกิน
ถูกไหมเนี่ย บอกป้าหน่อยสิ ตัวเลขนี้สวยไหม ถูกไหมเนี่ย
ไม่อยากไม่อยากกินแตงโม
ครับ ให้กินอยู่แล้ว ให้กินอยู่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวธูปธูปหมดก่อน เดี๋ยวป้าจะให้กินเลยเนาะ ต้องกะบ่ได้เอาเขาในบ้านดอกเนาะ จุดธูปกลางแจ้งผลไม้เก้าอย่างค่ะ นี่ค่ะคำหมากคำพูเลขอะไรปุปอเปี๊ยะว่าเลขอะไรนั่น
เลขอะไร
เดี๋ยวไปจี้โอ้ยหมดเลย
มันไม่ชอบ
เอาปอเปี๊ยะไม่ชอบปอเปี๊ยะไม่ชอบอ่ะวันนี้
มันไม่ชอบไม่ชอบเลขมีซ้ำ
โอ้ไม่ชอบเลขมีซ้ำ
ไม่ชอบเลขเก้าเก้าสองตัว
โอ้ไม่ชอบ แล้วชอบตัวไหนล่ะครับปอเปี๊ยะชอบตัวไหนครับ ฮะ
นั่นน่ะ
อะไร
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สองปอเปี๊ยะไม่ชอบเลขเก้ามีซ้ำแต่ว่าชอบหนึ่งศูนย์สอง
ป้าแบบมันไม่ซ้ำ
มันไม่ซ้ำอ๋อ
มันไม่ซ้ำเพราะว่าเลขไม่ซ้ำเพราะว่ามันเลขมันไม่มีสองตัวซ้ำกัน
อ๋อค่ะค่ะ
ปะเปี๊ยะอยู่นะ
อ๋อ ถามน้องปอเปี๊ยะว่าน้องปอเปี๊ยะชอบไหมเลขธูปที่จุดเนาะ เพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลค่ะ เก้าเก้าเก้าเนาะ แต่ว่าธูปแตกค่ะเนาะ นี่ค่ะ
อ๋อ
จุดธูปผู้ใดจะเอาไปตามฮานอยหรือว่าเรา
อันนี้มัน อันนี้มันหมดแล้วใช่ไหมเทียนอ่ะ
ใช่ครับ
ทิ้งเลย
ใคร
ทิ้ง
อยากจะเอาไปตามฮานอยหรือว่าลาวหรือว่ารัฐบาลไทยก็ได้เนาะ แต่ว่าเป็นเลขเบิ้ลเด้อค่ะ เก้าเก้าเก้า เวลาแม่เพนถามปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะว่าไม่ชอบ เพราะว่าเป็นเลขซ้ำเพิ่นว่าเนาะ เลขมันซ้ำกันเนาะ ปอเปี๊ยะไม่ชอบเพิ่นว่า แต่ว่าชอบที่หนึ่งศูนย์สองเนาะเพิ่นว่าเนาะ หนึ่งศูนย์สองค่ะ เอาเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภแล้วค่ะ เปิดทรัพย์เปิดสินเปิดการเปิดงานเนาะ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวเนาะ แล้วก็ช่องน้องคำแพง channel ทุกทุกท่านทุกๆคนจงเปิดให้ทุกคนค่ะเนาะ มีโชคมีลาภกันเด้อค่ะเนาะ ไหว้กลางแจ้งค่ะ ไหว้กลางแจ้งเนาะ ผลไม้เก้าอย่าง แล้วก็ อ่า ธูปจุดธูปสามสิบหกดอกเนาะ เสร็จแล้วธูปหมดแล้วก็จะลาผลไม้ ลาเอาขันห้าคำพูคำหมากคำพูเนาะ ขึ้นไปไหว้พระเนาะ ส่วนผลไม้อย่าเอาเข้าในบ้านเนาะ ก็จะมีเงินเก้าบาทเนาะ แม่เพ็ญเอาผลไม้เก้าอย่าง เงินเก้าบาท เวลาสาม อ่า เก้าโมงสามสิบเก้านาทีเนาะ ตอนแม่เพ็ญไหว้ เลขออกมาก็เป็นเก้าเบิดเลยค่ะ เนาะ เลขจุดธูปออกมาก็เป็นเก้าเบิดเลยค่ะ เนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นธูปของพี่ประหัตถ์ ส่วนนี้จะเป็นธูปของแม่เพ็ญ และนี่ก็จะเป็นธูปของย่าจอมเนาะ นี่ค่ะ จุดธูปคนละกำค่ะ จะสุดแล้วธูปสุดแล้วก็จะลาเนาะ นี่ค่ะ ของพี่ประหัตถ์ นี่ค่ะ
พร้อมอะไร
ผลไม้เก้าอย่างเนาะ
ถูกไหมหนึ่งศูนย์สองเนี่ย
ถูก
ถูก
ไหมถูกไหม
หนึ่งศูนย์สองอีกจริงด้วย
ผมเปรียบว่าหนึ่งศูนย์สองคนว่า
เมียนค่ะ
โอ้
วันนี้ค่ะ วันนี้จะสรุปฮานอยให้ด้วยเนาะ
นี่ครับผมเนาะถามวันไทยหนึ่งศูนย์สองครับ กำแพง
มามามา
อาเธอร์ครับ
ก็มาเบิ่งต่อแนวทางของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ ก่อนจะไปสรุปแนวทางฮานอยวันนี้เนาะ ยังแต่ของปู่สี่ศูนย์เด้อ ยังบ่มาเนาะ ฮานอยเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ยี่สิบแปดเนาะ ของตาปากน้ำโพค่ะ ตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูดหกกับเก้าเนาะ หกกับเก้าก็มาด้วยกันก็คือหกเก้าเก้าหกนอย วี ไอ พี แล้วก็หกห้าเนาะ นอย V เก้าห้าเนาะ เก้าห้านอย วี ไอ พี เมื่อวานนี้คำแพงชี้ให้หก เนาะ ชี้ให้หก แล้วก็ มาชี้ที่หกเก้าให้เนาะ เมื่อวานนี้ก็ออก แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ถือดอกค่ะ บ่ได้ซื้อตามลูกค่ะ <laughs> คนบ่มีดวงเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพ ฮานอยแยก นอยพิเศษสี่กับเจ็ดบ่เข้าเนาะ นอยปกติหนึ่งกับสี่เข้าที่หนึ่ง แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ นอย วี ไอ พี สามกับหกก็มาที่หก แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนของแม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้วให้มาฮานอยวิ่งลูดสามกับห้าตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัว จับคู่ให้เข้าทั้งสามนอยเลยเนาะค่ะ ก็คือเก้าหนึ่งนอยพิเศษเนาะ แล้วก็สามหนึ่งนอยปกติ แล้วก็เก้าห้านอย วี ไอ พี เนาะ นี่ค่ะ มาทั้งสามนอยคือเก่าเนาะของแม่ลิ้วเนาะ เข้าดีเด้อค่ะนี่เนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวเนาะอาจารย์ไสวให้มาฮานอยเมื่อวานนี้สูตรสองตัวเจ็ดกับหกสูตรตัวเดียวได้มาเจ็ดเมื่อวานนี้แม่เพ่นคาดเดาผิดว่าจะออกเบิ่นแต่บ่มาเบิ่นเนาะเมื่อวานนี้เนาะนี่ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาแค่ตัวเดียวก็คือหกเนาะเก้าหกแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะสามกับสี่บ่มาเลยค่ะมาแค่สามเนาะแต่ว่าสี่บ่มาค่ะสามก็มาที่สามหนึ่งนี่ค่ะก็คือสามหนึ่งศูนย์หนึ่งตัวประกบมานำกันเนาะ
นี่พี่ปอเปียกลับมาเพิ่มเนี่ย
ไม่เห็นครับแม่ทำงานอยู่จะมากวนแม่นะลูกนะของพี่ประหัตค่ะของพี่ประหัตให้มาวิ่งรูดแปดกับศูนย์ก็มาที่ศูนย์นี่ค่ะจับคู่เขาที่ศูนย์หนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์น้อยปกติเนาะส่วนของปู่สี่ศูนย์ค่ะปู่สี่ศูนย์หนึ่งกับแปดก็มาที่น้อยปกติบนล่างเลยเนาะค่ะหนึ่งศูนย์ล่างสามหนึ่งน้อยปกติเนาะของปู่สี่ศูนย์ค่ะเข้าบนล่างเนาะน้อยเดียวเอาของเซียนเชียงใหม่ค่ะสามกับเก้ามาทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะนี่ค่ะจับคู่บ่เข้าของเซียนโคราชสองกับศูนย์มาทั้งสองตัวก็คือนี่ค่ะสองหนึ่งหนึ่งสองน้อยพิเศษแล้วก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์น้อยปกติเนาะเข้าสองน้อยเนาะของเซียนโคราชเข้าสองน้อยค่ะมาเบิ่งของวันที่ยี่สิบเก้ากันนะคะ เอฟ ซี ฮานอยวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกหกเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วอาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูดบนล่างฮานอยสูตรสองตัวได้มาเจ็ดกับหกสูตรตัวเดียวได้มาสี่ตัวประกบก็มีหนึ่งห้าหกเก้าศูนย์เนาะวันนี้อาจารย์ไสวชอบสี่ค่ะถ้าสี่ไม่มาจะไม่ให้ตัวชอบแล้วเพิ่นว่าเนาะกระจับคู่มาให้สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่สามสี่เก้านะคะนี่ค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นมักสี่เนาะแม่เนาะ เอฟ ซี เนาะแต่อย่าลืมว่าตัวประกบของอาจารย์ไสวจะชอบมาด้วยกันเด้อค่ะตัววิ่งตัวรูดก็ชอบมาด้วยกันค่ะเนาะนี่ค่ะตามนี้ค่ะวันนี้ขอให้ปังๆค่ะได้ของอาจารย์ไสวแล้วค่ะไปโตค่ะของตาปากน้ำโพค่ะฮานอยรวมฮานอยรวมวันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่างค่ะหกกับเก้าอีกแล้วเนาะวันนี้ก็หกกับเก้าเนาะจับคู่ค่ะหกหนึ่งหกสองหกห้าหกเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองห้าเก้าเก้าห้าแล้วก็เก้าเก้าเนาะนี่ค่ะตรงกับเลขธูปค่ะเก้าเก้าค่ะเพราะว่าจุดธูปอ่าเสียงท้ายตอนไหวเนาะได้เลขเบิ้ลเก้าเก้าเก้าเนาะเก้าทั้งสามตัวแต่ว่าเลขธูปแตกตัวหนึ่งเนาะแตกเก้าแตกตัวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพหกกับเก้าจับคู่หกหนึ่งหกสองหกห้าหกเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้าเก้าเนาะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะแนวทางฮานอยวันนี้ของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยวันนี้เนาะของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วแม่เพนจะพา เอฟ ซี ไปต่อเนาะ มาต่อค่ะ ของตาปากน้ำโพคือเก่าค่ะแต่ว่าเป็นฮานอยแยกเนาะฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้นอยพิเศษรูดสามกับหกจับคู่สามเก้าสามสองหกเก้าหกสอง นอยปกติรูดหกกับเก้าจับคู่หกสองหกห้าเก้าสองเก้าห้านอย วี ไอ พี รูดสองกับห้าจับคู่สองหนึ่งสองสี่ห้าหนึ่งห้าสี่เนาะ นี่ค่ะฮานอยแยกของตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูดนอยพิเศษสามกับหกจับคู่สามเก้าสามสองหกเก้าหกสอง นอยปกติรูดหกกับเก้าจับคู่หกสองหกห้าเก้าสองเก้าห้า นอย วี ไอ พี รูดสองกับห้าจับคู่สองหนึ่งสองสี่ห้าหนึ่งห้าสี่ค่ะนี่เนาะ มาต่อของ เซียนศรีสะเกษค่ะห้าน้อยสามน้อยเนาะวันนี้เซียนศรีสะเกษให้มาวิ่งรูดสี่เม็ดเดียวค่ะสามน้อยนะคะ เน้นที่น้อยปกติเด้อค่ะเนาะของเซียนศรีสะเกษเน้นที่น้อยปกติค่ะให้มาสามน้อยแต่ว่าเน้นน้อยปกติเนาะ จับคู่สามตัวให้มาวิ่งอ่ามีหาสี่สี่หาสี่สามแล้วก็สี่สี่สี่สามสี่หนึ่งสี่ห้าแล้วก็สองหกสองเจ็ดเนาะ เน้นให้ที่สี่หนึ่ง อ๋อขอโทษหลายๆเน้นให้ที่สี่สี่แล้วก็สี่ห้าเนาะ แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษวันนี้วิ่งลูดสี่เม็ดเดียวจับคู่หาสี่สี่หาสี่สาม สองตัวก็มีสี่สี่สี่สามสี่หนึ่งสี่ห้าสองหกสองเจ็ดเน้นที่สี่สี่แล้วก็สี่ห้าเนาะ เอาได้ของเซียนศรีสะเกษแล้วก็นอยแยกของตาปากน้ำโพแล้วมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของตาปากน้ำโพแล้วก็เซียนศรีสะเกษเด้อค่ะ วันนี้ปังๆเนาะ เปิดโชคเปิดลาภแล้วเนาะเปิดดวงแล้ว ขอให้ทุกท่านมานๆไปนำกันค่ะ ซื้อตัวใดยิบตัวใดก็ขอให้ถูกเนาะ มาต่อของแม่ลิ้วค่ะแม่ลิ้วแม่นๆค่ะเข้าทุกวันเลยแต่ว่าอาจจะหลายคู่แน่เนาะอาจจะหลายคู่แต่ว่าก็คุ้มเด้เนาะค่ะ เอฟ ซี คุ้มอยู่เด้อเนาะหลายคู่แต่ว่า เข้ามือละสองน้อยสามน้อยเนาะค่ะบนล่างพร้อมเนาะ นี่ค่ะ แม่ลิ้วค่ะแม่ลิ้วให้มาฮานอยวันนี้วิ่งรูดสามกับเจ็ดเนาะค่ะบนล่างสามกับเจ็ดเลขประกบคู่ของเพิ่นมีหนึ่งสามเจ็ดแปดเก้าเนาะ นี่ค่ะจับคู่ให้มีสามเจ็ดสามแปดสามเก้าห้าสามห้าหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเนาะกันเบิ้ลค่ะกันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสามสามห้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของแม่ลิ้วเนาะแม่นๆเนาะวันละสองน้อยสามน้อยเนาะ เลขเพิ่นให้มาเนาะเขาทุกมือค่ะ วิ่งรูดบนล่างสามกับเจ็ดตัวประกบคู่ก็มีหนึ่งสามเจ็ดแปดเก้าจับคู่ให้สามเจ็ดสามแปดสามเก้าห้าสามแล้วก็ห้าหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเนาะกันเบิ้ลก็มีหนึ่งหนึ่งสามสามห้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดค่ะ นี่ค่ะของแม่ลิ้วได้แล้วค่ะของแม่ลิ้วได้แล้วไปต่อค่ะ ของพี่ประหัตค่ะ วันนี้ค่ะวันนี้ของพี่ประหัตให้มาเก้ากับหนึ่งค่ะวันนี้ฮานอยให้มาเก้ากับหนึ่งตัววิ่งตัวรูดเน้นให้ที่เก้าเนาะรองหนึ่งของพี่ประหัตค่ะจับคู่ให้เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ค่ะเน้นที่เก้าสามเก้าสี่หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่เนาะ แนวทางฮานอยของพี่ผัดวันนี้วิ่งลูดเก้ากับหนึ่ง เน้นที่เก้ารองหนึ่งเนาะตัววิ่งตัวลูดจับคู่ให้เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เน้นที่เก้าสามเก้าสี่หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่ค่ะ เนาะ ได้แล้วแคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยของแม่ลิ้วแล้วก็ของพี่ประหัตค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะแนวทางฮานอยของแม่ลิ้วแล้วก็พี่ประหัตเนาะ ได้แล้วแคปหน้าจอเอาแล้วเดี๋ยวแม่เพนพาไปต่อค่ะ ไปต่อเด้อค่ะ เนาะ มาค่ะของเซียน เชียงใหม่หรือของเซียนศรีโคราชเนาะของเซียนโคราชเนาะ ต่อมาก็คือของเซียนโคราชค่ะฮานอยวันนี้วิ่งลูดศูนย์กับสาม ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ศูนย์รองสามเนาะจับคู่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า สามสองสามสามสามสี่สามห้าเน้นที่ศูนย์สองศูนย์สี่แล้วก็ สามสองสามสี่ เด็กๆครับเสียงเบาหน่อยครับลูก นี่ค่ะเด็กๆเล่นกันข้างบ้านนะปอเปียะกับเพื่อนๆนี่ค่ะแนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลู่ศูนย์กับสาม เน้นที่ศูนย์รองสามเนาะจับคู่ให้ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า สามสองสามสามสามสี่สามห้าเน้นที่ศูนย์สองศูนย์สี่แล้วก็สามสองสามสี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้ของเซียนโคราชแล้วมาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เหลือแค่ของปู่สี่ศูนย์ยังบ่ได้เด้อค่ะเนาะ เอาฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดหนึ่งกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสี่จับคู่มาให้ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนาะ สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเน้นที่หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็สี่สี่สี่ห้าค่ะ นี่เนาะแนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดหนึ่งกับสี่ ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสี่จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดค่ะเน้นที่หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็สี่สี่สี่ห้าค่ะ นี่เนาะ ตามนี้ค่ะมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนโคราชแล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะ เหลือแค่ของปู่สี่ศูนย์ยังบ่ได้เด้อค่ะจะมาตอนใดกับบ่ฮู้เนาะเอา ถ้ามาก็จะลงพร้อมลาวพัฒนาเลยเนาะ วันนี้เอาฮานอยไปก่อนค่ะนี่ค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆจากวันนี้แตก สามน้อยบนล่างเด้อค่ะเนาะขอให้ทุกท่านโชคมานค่ะอย่าลืมเข้าไปสั่งได้ค่ะตามไทยตามลาวเนาะ ของน้องปอเปี๊ยะหนึ่งศูนย์สองเด้อค่ะเนาะน้องปอเปี๊ยะให้มาหนึ่งศูนย์สองค่ะผู้ใดจะเอาไปตามฮานอยหรือว่าลาวหรือว่ารัฐบาลไทยก็ได้เนาะแล้วแต่คนมักคนชอบเลยค่ะเนาะ น้องให้มาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่ถูกก็ไม่เป็นไรน้องบอกว่าเนาะ ค่ะเอาตามนี้ค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้าเจอกันใหม่ในสรุปแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆให้ด้วยนะคะใครจะสั่งจองเซรั่มครีมกันแดดเนาะยาบำรุงสายตาครีมแก้ฝ้ากระจุดด่างดำแคลเซียมก็ทัก ไลน์มาหาแม่เพนได้เนาะอุดหนุนช่วยกันนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ